ครับ บริษัทเยสไอแคนครับวันนี้นะครับผมสมพงษ์กัลยาศิลป์นะครับก็วันนี้ที่พาสาวสวยคนหนึ่งนะครับพี่อ้อยนะเดี๋ยวจะพามาเที่ยวบริษัทเยสไอแคนของเรา
สวัสดีค่ะพี่อ้อยวันนี้พี่โหน่งพาไปเที่ยวไหนคะเนี่ย
อ่า อ่าบริษัทเยสไอแคนเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับอ่า
อ่า เชิญค่ะพี่โหน่งพาไปเที่ยวหน่อยค่ะ
ครับครับ
ค่ะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสองทุ่มทุกวันนะคะยกเว้นวันอาทิตย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ บริษัทเยสไอแคนนะครับอันนี้เป็นสำนักงานของเรานะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบค่ะสวัสดี
อันนี้เดียว
เอสแคร์ยินดี
ค่ะ
ครับครับ
ต้อนรับค่ะ
ค่ะอยู่ที่ตรงไหนคะของชั้นสามที่
อยู่ที่ ชั้นสามอิมพีเรียลลาดพร้าวค่ะซอยแปดสิบเอ็ด
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะอุ๊ย
ค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะพี่วรเชษฐ์นะคะค่ะวันนี้ก็นิกกี้นะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมสำนักงานเป็นครั้งแรกนะคะก็เซอร์ไพรส์มากว่าตรงนี้เราได้มีโอกาสมาพบเจอกันนะคะแล้วก็มีพี่ที่เป็นผู้มุ่งหวังนะคะได้เข้ามาเยี่ยมด้วยนะคะค่ะก็หากมีอะไรที่พี่วรเชษฐ์อยากจะฝาก ทางบ้านเนี่ยสามารถพูดได้เลยนะคะค่ะ
ครับผมยินดีต้อนรับ
ค่ะ
ท่านทุกท่านนะครับ
ค่ะ
บริษัทของเรานี่ก็เป็นบริษัทที่ เปิดมาประมาณ เกือบ สิบเดือนได้นะฮะสิบสองเดือนทีนี้เราก็ดำเนินการธุรกิจไป
ค่ะ
เรื่อยๆสิ่งที่ผ่านมาก็นับว่าพัฒนาได้ดีเป็นลำดับนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่วรเชษฐ์ค่ะค่ะ ค่ะตรงนี้พี่หน่งวันนี้เนี่ยพี่อ้อยเขามีความสนใจอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางใช่ไหมก็เลยพามาชม
ก็ อ๋อ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทดลองนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองดูว่าอ่าเดี๋ยวถึงเข้าไปเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาพอออก
ค่ะ ค่ะอันนี้ before before <laughs> เดี๋ยวมาดู after
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปจะจะสวยยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจะได้พบกับท่านประธานเวทีนะฮะแล้วก็พี่ดาด้านะครับเป็นประธานบริษัทแล้วเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ นอกเหนือจากเครื่องสำอางแล้วพี่โหน่งคะมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆอีก
อ่า โอ้ยสุดยอดนะสุดยอดอาหารเสริมพืชนะครับอ่า
คือ อ๋อฮะค่ะ
วาย ซีนาโนนะตอนนี้โอ้โหขายดีมากนะกระแสแรงมากเลยนะครับส่งไปต่างประเทศเลย
อ่าพี่โหน่งส่งไปไหนมาบ้างแล้วเอ่ยส่งไปไหนมาบ้างแล้ว
ก็ลองไปใช้ได้ทุกพืชนะฮะ ส่งไปที่อเมริการ้อยชนิดแล้วก็ที่ประเทศเขมรเมื่อเมื่อกัมพูชานะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องในด้านของเห็ดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ดอกไม้
ค่ะ
ที่อเมริกานี่ของประเภทไม้ไม้ดอกนะครับ
ค่ะ
ใช้ได้ดีมากใช้ได้ทุกพืชเลยนะครับแล้วก็จุดเด่นตัวนี้นะครับ
ค่ะ
การันตีได้นะครับก็ สร้างแป้งได้ดีนะครับดีมากนะฮะกระชากดอกดีมากนะครับแล้วก็แตกรากแตกกอดีมากลองไปใช้นะครับราคาไม่แพงนะครับ
จุดเด่นของแผนการตลาดยากไหมคะพี่โหน่ง
โอ้ยง่ายมากเลยก็แค่ซื้อสินค้านะซื้อใส่ตัวเองก็ได้นะครับหรือว่าซื้อสร้างองค์กรซ้ายขวาใส่ก็ได้นะครับได้ตลอดนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีการประกันรายได้นะครับซื้อใส่ไปเรื่อยๆก็ได้เรื่อยๆนะครับก็ได้มีส่วนลดถ้ามีองค์กรแนะดีแล้วบอกต่อแล้วก็แนะนำไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีรายได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะเป็นทวีคูณอยู่แล้วนะครับในด้านเครือข่ายก็เลือกเอานะครับว่าอ่า สินค้าก็ดีนะครับคุณภาพก็ดีแล้วก็แผนการตลาดก็ง่ายในการที่จะทำธุรกิจแล้วก็มีทีมงานของเรานะครับระบบออนไลน์สุดยอดนะครับ
ดูได้ที่เว็บอะไรคะ
อยู่กับบ้านเฉยๆเว็บไซต์พี่กเนต ดอท คอม ครับ
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะพี่นงพี่อ้อยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ไม่แต่งหน้ามาเลยวันนี้
ค่ะอันนี้คือภาพก่อนที่จะใช้นะคะธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากที่พี่อ้อยเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์
ธรรมชาติ
cosmetic ของ Yes I Can นะคะเป็นอย่างไรหลังจากนี้นะคะค่ะ
จะเป็นเกราะกำบังป้องกันพวกอนุมูลอิสระต่างๆได้ดี มาแค่สัปดาห์ละครั้งก็โอเคค่ะ
อันนี้พี่เขากำลังมาร์กหน้ากากทองคำ
หน้าดึงออกนี่จะเห็นผลเลยนะคะ
ฝังเพชรให้กับพี่อ้อยนะคะ หนึ่งหลอดนี่ได้ประมาณกี่ครั้งคะพี่
หนึ่งหลอดประมาณถ้าหน้าพี่เขาก็หกครั้งได้ค่ะ
หกครั้งนะคะหนึ่งหลอดนะคะในการใช้มาร์กตัวนี้ค่ะ
เดือนกว่า นี่หน้าใหญ่หน้าเล็กแต่ใหม่ๆเราใช้เยอะหน่อยแต่ว่าหลังจากนั้นก็ ไม่ต้องเยอะแล้ว ก็ตั้งหารก็
ตอนนี้พี่อ้อยเราหน้าเป็นทองคำค่ะมีเพชรอยู่ด้วย <laughs> พี่อ้อยยิ้มหน่อยโอเค
เจอ search ของ Google แล้วเจอเรา
นี่คือบรรยากาศใน
วิดีโอเราอย่างนี้ใส่ search เรื่องใส่โค้ดให้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปขึ้น YouTube บริษัทเฉยๆเนี่ย
บริษัท Yes I Can
คนเขาก็จะเข้าผ่านเว็บบริษัทแล้วจะดูหรือไม่ดูก็ไม่รู้ธรรมดาส่วนใหญ่จะเป็นสมาชิกแต่ของเราจะเอาผู้ใช้เนี่ยผมจะใส่ใส่โค้ดให้ด้วย
Corporation Thailand นะคะ Limited
คีย์ Google ปั๊บวิดีโออาจารย์อยู่ปั๊บมีรูปวิดีโอเลย
ตอนนี้ก็พี่อ้อยนั่งมาร์กหน้าอยู่นะคะรอ
นี่นี่เลยสำคัญ
ขั้นตอนที่จะ
แล้วก็เราก็ทวิตไป
ต่อไปของการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ cosmetic ของ
ทวิตไปทวิตโลก
Yes I Can นะคะ
คือ
อันนี้ก็เป็นผู้นำพูดคุยกันนะฮะ
อ่า YouTube เนี่ยถ้าเราไปเปิด YouTube ของเราเนี่ยของอาจารย์ไปเปิดวิดีโอก็เข้าบริษัทก็ได้อ่าบริษัทก็ลิงก์ให้อยู่แล้วเขาลิงก์ให้แล้วคลิกไปปั๊บก็จะเจอจะแถวยาที่ของบริษัทเนี่ย
ในบรรยากาศของเรา
แล้วเราไปเจอตรงนั้นน่ะเจอวิดีโอเอาเอาเฉพาะเจอวิดีโอของอาจารย์ก็ได้สมมติว่าเปิดขึ้นมาเล่น
วันนี้มีโปรโมชั่นค่ะนะ
มีจุ๊บหน่อยไหมอะไรตัวจุ๊บมาไหม
ไม่ยาวมา
มีได้มาไหม
ไม่ได้ติดมาค่ะ
เหรอเออเดี๋ยวให้เขาส่งให้
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางทางน้องเขาส่งให้
ตัว พี อาร์ มาทางอีสานทางนี้กำลังทำอยู่ กำลังไล่ทำเยอะ
เพราะถั่วฝักยาวมันจะมีไอ้ธรรมดาถั่วฝักยาวเนี่ยมันไอ้
จริง
ตอนนี้พี่ดาด้ากำลัง ทำขั้นตอน next step นะคะต่อไปรู้สึกพี่อ้อยหน้าใสกิ๊กเลยนะคะ
หน้านุ่มหน้าบางเบา
ยิ้มเลยอะค่ะ
หน้านุ่ม
ตัวแทนครับ
อืม
ปุ๋ย
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนใช้ตัวไหนคะพี่
ปุ๋ยแคปซูลหรือผงไวซีเมอร์แฟนมันเกิดมันดังแล้ว
ไปเป็นลงเซรั่มค่ะ
ลงเซรั่มค่ะ
เซรั่มเสร็จก็จะเป็นรองพื้นกันแดด เอส พี เอฟ หกสิบ แล้วก็จะเป็น blush on แค่นี้แหละค่ะขั้นตอนง่าย
สมมติว่ามันดังนะวายซีดังนะถูกไหม
ๆง่ายมาก
อย่างเสมอว่าเราเรามีการใช้มาสเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นมา แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมา
เราเราควรจะใช้บ่อยไหมคะพี่
คือผมขึ้นแล้ว
ก็สัปดาห์
ประมาณหนึ่งค่ะ
หน้าแรกด้วยอยู่ลองดูนะ
ละหนึ่งหนึ่งถึงสองครั้งอะค่ะ
สัปดาห์หนึ่งละถึง
อ่า
ถ้าคน
สองครั้งนะคะ
เกิดอะไรขึ้น
หน้าแห้งก็แค่ครั้งเดียว
คนอยากจะซื้อแล้วมันดัง
ค่ะ
ถ้าคนหน้ามันหน้าแบบว่าไม่ค่อยเกลี้ยงเกลาเท่าไหร่ก็สองครั้ง
จะซื้อได้ที่ไหน ตามในท้องตลาดถูกไหมครับ อ่ะนี่ครับ
ก็ได้
คนก็จะเป็นนี่เลย คนพวกนี้ของผมเนี่ย
ซับดูหน้า นะ หน้าจะนุ่มเนียนหน้าเบา เบา นิ่มเลยทีนี้เราก็ลง
นี่คือหน้าตาของผม
เซรั่มของเราเซรั่มนี่สุดยอดมากเลยนะคะทั้งขาวทั้งเด้งทั้งตึง ทั้งใสอย่างนี้หมดเลย
เราไม่
ของพี่เหมือนจะเพิ่งออกฝ้าเนาะ
มันไม่ได้ชื่อ
เริ่มใช้เลยนะคะ ใช้ตัวมาแล้วก็สบู่
เอาให้เอาเอาที่หน้าที่สุด
สบู่ล้างหน้า
ผมให้ลูกสาว
นะ
ของเราจะเน้นกระจ่างใสขาวทั้งหมดเป็นสูตรนาโน
เข้าไปดูอยู่ให้ลูกสาวเข้าไปดู ของคุณสมพงษ์ก็มีคุณสมพงษ์เนี่ยมีคุณสมพงษ์
เซรั่ม
มันไม่ไม่ไอไอเรื่องไอเรื่องชื่อมันขึ้นอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นชื่อผม
แล้วใช้ อาร์ บี พี ด้วย
ยังไงมันขึ้นอยู่แล้ว
ส่วนมากฝ้าผู้หญิงกับฝ้าจากฮอร์โมน
แต่ให้ใส่ชื่อใหม่เพราะว่าเขาต้องการปุ๋ยสมมติว่าตัวแทนขายปุ๋ยตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตัวแทน
เพราะว่าไม่ค่อยโดนแดดด้วยเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยว่าแล้วก็
ไม่ค่อยโดนแดดจะเป็นฝ้าจากจากฮอร์โมน
เนี่ย นี่ของผม
อันนั้นน้อย
ขายคนเดียว
เยี่ยมเลยใช้ อาร์ บีพีตัวพ่นน่ะพ่นใต้ลิ้นน่ะสามอาทิตย์หน้าพี่เกลี้ยงเลย
จังหวัดนี่ตัวแทนของผม มันเกิดมาได้ยังไง แล้วพวกนี้เขาก็
อ่า
ผมก็ใส่ชื่อเขาไว้พวกเนี้ยเนี่ยนี่จังหวัดของผมเนี่ย
ได้หน้าตึงหน้าใสแล้วก็
นะนี่ตัวลูกเขียว
ขาว
ดู
นี่พวกนี้เป็นเดมอนเป็นศูนย์
ถ้าไฟตรงไหนดับไม่ให้มันดับ
เป็นศูนย์ที่มีเป็นเดมอนแล้วก็สามารถจะมีสาร
เออ
ไอ้ตัวนี้ก็คือขึ้นกระปุกเดียวสองพันไปร้อยห้าสิบ ตัวไหนขายไปเวลาคนที่มาในที่ก่อนผมบอกมาวันละวันละหลายคนขายบางทีที่
หน้าใส อิ่มใช่
พวกเนี้ย
นิ่ม
เขาไปซื้อแถวบ้านเขา
ตัวนี้
แล้ว
ไปซื้อไปคนนี้
ตัวนี้ที่กี้ใช้
แล้วตัวนี้เอาไปใส่ให้เขาได้เขาเขาใส่
เป็นอะไรกันแดด
ได้เลย
ตัวนี้ดีมาก
ตัวเป็นกันแดดค่ะ
ใส่ให้เขาเบอร์โทรให้เขา
เป็น Nano Bright เอส
นี่นะเบอร์ครับเบอร์
พีเอฟหกสิบ
ที่เรา ที่เราเอามือแตะดู ลองแตะทาหน้าเราเลย
เขาไปเลยนะเขาขายเขาเองครับพวกนี้
เออผมจะแนะนำให้ฉีดบ้าง
มันจะนุ่ม บางเบาไม่เหนอะ
พิ้วเลยผมไม่ผมวิชาเลยแท้ๆเพราะว่าเราเนี่ยขึ้นง่ายอยู่แล้วแล้วก็แบบ
เอส พีเอฟ ต้องหกสิบ ปกติเอส พีเอฟหกสิบเซรั่มจะเหนอะ
เนี่ย
ส่วนมากกันแดดนี่นี่ตัวนี้จะเป็นตัวป้องกัน
พวกเนี้ยเป็นทีมงานของผมทั้งนั้นแล้วก็
เราใส่ไว้ใน
ไม่ให้เราเป็นฝ้าเพิ่ม
ในนี้เลย YouTube เลย
ฝ้า
ไม่ใช่ YouTube ครับเป็นเว็บไซต์ผม
ฝ้ามันมี ฝ้าแดดจากฮอร์โมน
เอาเว็บไซต์ของคุณสมพงษ์เลย
อ่าอยากจะดู YouTube เดี๋ยวพี่ไปดู YouTube ผมนี่ไม่ใช่ YouTube
เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเว็บไซต์คุณสมพงษ์
อ่าดูดูเว็บไซต์อันนี้คือแค่อย่างนี้มันมีตั้งหลายหน้านะครับนี่
ทาแทนแป้งได้เลย
มันมีอีกนะหน้าถัดไปอ่านี่หน้าหนึ่งหน้าสอง
นี่เป็นทาแป้ง ทาแค่แค่กันแดดเติมเติมได้ระหว่างวันกันน้ำกันเหงื่อได้เลย
นี่คือตัวแทนของผมเขาไปเลือกซื้อได้อยากจะซื้ออะไร แล้วบางทีของผมสบายอยู่บ้านเฉยๆขายปุ๋ยมีหน้าที่ส่ง
เอสพี เอฟหกสิบนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว พี เอ บวก
อืม
ถูกไหมฮะ
คือสุดยอดของครีมกันแดดแล้ว
ที่เราทำไป
ดีดีดี
ทีมงานผมเปิดแล้ว
ยิงแสงยู วีบ้านเราตอน
เราเนี่ยได้
เวลา
นี้เยอะ
ลิขสิทธิ์เราได้ลิขสิทธิ์
เวลาจะคุยเขาจะพูดถึงคุณด้วย
พูดเอาเลยเต็มที่ผมได้บอกเสนอราคาไปแล้วบอกเอาเลย
คนเดียวที่ที่ได้สูตรเนี่ยมันจะเน้นความกระจ่างใสแล้วก็
เพราะว่า ถามคุณนั่นได้ผมพูดให้มันฟังเลยว่า
ไม่เหนอะไม่หนัก
ใครสนใจเข้าไปดูได้ของคุณสมพงษ์
ใช้ ดีมากบางเบา
เออเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์สอนเกษตร ใช้ปุ๋ยใช้อะไรทุกอย่างในเรื่องของการเกษตรเพราะผมมาจากในของการเกษตรโดยตรง
ไม่ต้องกลัวมันลอยนะคะมันจะซึมแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ จะซึมเข้าหน้าเรา
ผมมาจากโครงการพระดำริ
หนูต้องเก็บแค่สีเดียวทั้งหมด
ผมเรียนเรื่องไงผมอยู่ในโครงการพระดำริแล้ว
ปรับตาม ตัวบัตรชอน
ออกมาจากโครงการเกษตรอินทรีย์ธรรมชาติเกษตรพอเพียง
ไม่ต้องมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์
ผมมีความรู้เรื่อง
ได้
สามเบอร์สี่
มันมันไม่จำเป็นต้อง
ไม่ยุ่งยาก
ไม่ต้องเบอร์เดียว
ปุ๋ยอะไร
เบอร์เดียว
ครับ
มันรู้เรื่องเพลี้ยแมลงกระโดดเพลี้ยกระโดดติดตามรู้จักไง
ใช้ได้ทุกคน ไม่ต้องยุ่งยาก
แต่ผมบอก
ประทับใจมากเมื่อก่อนนี่ใช้กันแดดพันเจ็ด
บอกตรงๆก่อนนะว่าผมขายหลายตัวให้มันครบสูตรแต่ว่า
ครับ
ยังไม่เห็น confirm เลยของอเมริกา
ตัวที่เราจะขายจริงๆอ่ะคือบริษัทแค่
ตัวนี้เข้าใจ
มันเหนอะพอเหนอะแล้วเราก็ไม่อยากใช้พอไม่พอเราไม่ใช้ฝ้าเราก็จะขึ้น
ผมขายให้ทุกตัวให้
ไหนตัวเยอะเท่า
เพราะ
ถูก
ไหร่
แสงแต่
ต้อง
แสงแดดแสงไฟ
ทุกอย่างเออ
อ่ามีมี
แสงแดดแสงไฟ
มีขายอยู่แต่ว่าผมไม่ขายเขามาฝาก
มาหมด เพราะมันเหนอะทุกคนไม่อยากใช้กันแดดกัน
พวกเนี้ยที่ดังอ่ะผมดังในออนไลน์แล้วก็จะมาฝากผม
ตอนนี้ลง
นี่ตัวบาชอน
blush on
ผมขายไง
ค่ะ สีเป็นไหมมันจะ match เข้ากับผิวแต่ละคน
ผมก็ฝากฝากมาได้แต่ว่าผมจะขายไม่ขายไม่ได้แต่ว่าโทรมาก็คนก็ขายเขาเอง เว็บไซต์ฝากฟรีฟรีไปขายอะไรที่ไม่ใช่ผมยกตัวอย่างครับฝากฟรีผมฝากฟรีหมดอะผมฟรีหมด
สวยจะพองาม สวยธรรมชาติไม่ไม่ มันไม่ไม่ลอย ถ้าเราพวกนั้นมันจะเสี่ยงกับเป็นฝ้าเป็นกระได้ค่ะเพราะคุณโดนแปรงโดนฝุ่นพวกนั้นน่ะ
ไม่มีเรื่องของการเก็บเงินทุกอย่างต้องฟรีหมดเกิดจากผมไอ้สิ่งที่ผมได้ตรงนี้คือการฟรีของผมนี่แหละ
อันนี้เรา
ตรงเนี้ยมาใส่ได้เลยเพราะเว็บมันติดอยู่แล้ว
บำรุงตัวนี้จะเป็นคอลลาเจนไมโครคอลลาเจนด้วยนะคะ
เว็บพอเพียงใหญ่ เห็นหน้าเล็กๆเนี้ยแต่ว่าหกร้อยเมก
บำรุงไปในตัว three in one four in one
โอ้ เหรอใช่
ทาเปลือกตาเติมเติมได้
เว็บไซต์ที่เขาทำทั่วไปที่เว็บไซต์สวยงามพวกปุ๋ยตาม
ให้ match เข้ากับหน้า
แล้วมันจะมีวิ่งวิ่งด้วยนะหนู
หนึ่งร้อยเมก
มีมันมีประกายมุกค่ะ
เห็นมันจะมีประกาย
หกร้อย
เป็นไมโครคอลลาเจนบำรุง
ใหญ่ร้อยเมก
จะทำให้แก้ม
ผมหกร้อย
แก้มเราใส
ผมหกร้อย
มันมีเลือดฝาด
เนี่ยอันนี้หน้าแรกอันนี้หน้าที่สอง
ธรรมชาติสวยงาม
ไอ้พวกนี้เป็น diamond หมด
ก็เติมปากได้ อันนี้ก็คือใครปากหมองคล้ำเนี่ยรองพื้นด้วยตัวนี้ก่อนแล้วเราก็ทาด้วยลิปสติกของเราก็ได้ถ้าเราไม่ชอบสี
พวกนี้ก็คือมี diamond มีของสูตรมากกว่าคนอื่นเขา ส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจ แต่ว่าพวกที่ตัวหนังสือเงินส่วนใหญ่จะเป็นผู้บริโภคซื้อไปสมัครเป็น
แต่มันก็จะ match เข้ากันเอง
member อะ แต่ว่าดีแล้วเขาก็บอกต่อที่
สวยค่ะ
โอ้โห
สวยเลย
คุณอ้อย new look ค่ะ
ว่าสวยทั้งวันยิ่งเหงื่อออกหน้ายิ่งใสผลิตภัณฑ์เรายิ่งเหงื่อออกหน้ายิ่งใส
ผมมีทุกจังหวัดครับ
สวยธรรมชาติ
อ่ะพี่อ้อยลุกขึ้นมายืนคู่กับพี่ดาด้า
นี่คือในส่วนผมไม่เกี่ยวกับ
เมื่อกี้นี้เราถ่ายกันไว้ตรงนี้ค่ะ
ไอ้นี่ว่างคือว่างอยู่เนี่ย
ตอนตะกี้ยังไม่สวยตอนนี้
บางคนบอกสมัคร
ค่ะ
ยังไม่สวย
สวย
ตอนนี้ after ค่ะ
นี่เราก็ทาแก้มแล้วนะคะ
after นะคะสวยไหมคะ
หาคนอะไรต่างๆ อะไรมาอยากขายปุ๋ยบอก
พี่อ้อยยกนิ้วหน่อยสิคะ
พิมพ์คำว่า
Yes I can สุดยอดโอเค
ยอด
เขาก็มาดู
ขอบคุณค่ะ อ่า
ชอบนะไม่ใช่ไม่ชอบ
พี่อ้อยวันนี้มาทำอะไรที่บ้านห้องอาหารริมน้ำคะ
มาทานอาหารเย็น
แล้ววันนี้มารู้สึกว่าจะมี
ค่ะ
special นะคะพาใครมาด้วยเนี่ย
พาหลานมาสองคน
ชื่อใครคะคนนี้ชื่ออะไรชื่อน้องคิวอ่า
ชื่อคิวกับวันนา กับสุวรรณา
กะน้องนา อ่าแล้วอ้าวเจ้ามือพี่น้อง
เย็บไปเลย
โอ้โหเมนูน่าทานทั้งนั้นเลย ว้าวหลายๆอย่างอือหือ Good taste โอเคค่ะ